คุณยังจำพระเอกเกราะเพชรเจ็ดสีไหม ภาพล่าสุดของหนึ่งมาฬิศกำลังกระตุ้นให้แฟนๆละครจักรๆ วงศ์ๆคิดถึงอดีตที่ดีงาม เมื่อเร็วๆนี้หนึ่งมาฬิศซึ่งเป็นพระเอกละครจักรๆ วงศ์ๆที่เคยรุ่งเรืองในอดีตได้โพสต์ภาพถ่ายรวมกับเพื่อนนักแสดงชื่อดังอีกคนคือติ๊ก ฉัตรมงคลบำเพ็ญพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนว่าผ่านสมรภูมิด้วยกันมาเยอะเนอะพวกเรายุคที่หนังเจ้าบูสบั้นมันระเบิด คิดถึงแล้วก็ขำตอนนั้นทำไหวได้ไงฟรัก ภาพนี้ทำให้แฟนๆละครจักรๆ วงศ์ๆย้อนนอสตาเจียกลับไปยังยุคที่ละครพื้นบ้าน ยังเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบดูโดยเฉพาะในวันเสาร์และอาทิตย์เช้าซึ่งช่อง 7ได้เสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายอาทิแม่ปลาบู ดับเจ็ดสี มณีเจ็ดแสง เทพสามฤดูและเกราะเพชรเจ็ดสี ละครเกราะเพชรเจ็ดสีได้สร้างชื่อเสียงให้กับหลายๆพระเอก และหนึ่งในนั้นคือติ๊ก ฉัตรมงคลบำเพ็ญที่ภาพล่าสุดของเขาได้กระตุ้นให้แฟนๆคิดถึงความทรงจำที่ดีงาม แฟนๆที่เห็นภาพนี้ต่างก็แสดงความคิดเห็นว่าคิดถึงพระเอกติ๊ก ฉัตรมงคลและละครเกราะเพชรเจ็ดสีอย่างมากแม้ว่าปัจจุบันเขายังคงรับงานแสดงอยู่เหมือนเดิม โดยเรื่องล่าสุดคือพ่อตาปืนโตตอนสาวกำนันพันดูทางช่อง 7 แต่ที่น่าสนใจคือทำไมละครพื้นบ้านยังคงมีแฟนๆที่คิดถึงและรักใคร่อยู่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ละครเกราะเพชรเจ็ดสีและนักแสดงต่างๆยังคงค้นพบได้ในใจของผู้ชมหลังจากหลายๆปีอย่างที่เราเห็นในความตอบสนองต่อภาพล่าสุดของหนึ่งมาฬิศ และคุณคิดอย่างไรละครพื้นบ้านจะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งหรือไม่ละครในปัจจุบันมีอะไรบางอย่างที่ควรเรียนรู้จากละครพื้นบ้านในอดีตหรือไม่อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ